สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ที่อยู่ที่จูนอีซูซุปทุมธานีอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจูนจะพาทุกคนนะคะมาชมแบบจัดเต็มเลยนะคะ กับรถตัวนี้นะคะ Mu-X The Next Peak นะคะโฉมใหม่นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะนี่เลยชุดแต่งพิเศษนะคะ RS นะคะ ตัวนี้จะสปอร์ตแค่ไหน หล่อดุดันแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจูนจะพาเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างตัวเก่าและตัวใหม่นะคะ ว่าแตกต่างกันตรงไหนนั่ง เราจะไปฟันกันทีละจุดเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ อยากจะบอกเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะมีพร้อมให้ส่งมอบเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามหาจูนได้เลย ซึ่งสีนะคะมีทั้งหมด 3 สีค่ะทุกคน สีขาวมุกเป็นน้องคันนี้นะคะ ราคา 1,771,000 ค่ะทุกคน และสีเทาสีใหม่นะคะ Eagle Grey นะคะนี่สีเทาสีใหม่และนี่นะคะ สีดำอีกสีหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะราคาถูกกว่า 12,000 บาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าตัวนี้ออปชันและสเปคเป็นยังไงนะคะ ซึ่งโปรดาวนะคะ เดี๋ยวจูนจะบอกท้ายคลิปนะคะ ทุกคนเริ่มต้นกันเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ สวยงามมากๆค่ะทุกคน คือจูนได้ไปในงานเปิดตัวนะ ก็ยังว้าวมากๆเลย ซึ่งด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้แอดมินเทียบเลยนะคะ และเก่านะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ ซึ่งนี่เลยเห็นไหม ดีไซน์ด้านหน้าความที่เขาเป็น RS นะคะ สีเน้นของเราจะเป็นสี lime green นะคะ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์นี่ค่ะ RS นะคะ พร้อมสี lime green นะคะ สีเขียวนะคะ ซึ่งกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำแบบเป็น gloss black สีดำทั้งหมดนะคะ เป็นรวงผึ้งแบบนี้นะคะทำให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ ทุกคนนี่เลยจะเป็นสีดำนะคะ ออกแนวแบบว่าตัดกับสีตัวรถเป็นอย่างดีนะคะ และพิเศษนะคะที่นอกเหนือจากตัว RS ที่มากกว่าพวกตัว Elegant Ultimate และ Active นะคะ คือในเรื่องของไฟตรงนี้นะคะ ไฟนี้ก็จะมีความเป็นโฉบเฉี่ยวเอกลักษณ์พิเศษคือทุกอย่างอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ แต่จะแยกส่วนในเรื่องของไฟตัดหมอกอยู่ด้านนี้นะคะ และความ RS นะคะจะมีเบ้านะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ เป็นเบ้าสีดำมาตรงนี้เลยเป็นชุดแต่งพิเศษนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์เห็นไหมคะทุกคน เซ็นเซอร์จะมีทุกจุดเลย ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะคะ มาให้เลยนะคะทุกคน และพิเศษมากกว่านั้นนะคะ ตัว RS โฉมใหม่ของเรานะคะ ปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น และก็สปอร์ตดุดันนะคะ กับตรงนี้เลยนะคะ ตรงฝากระโปรงทุกคนจะเห็นว่ามันมีเส้นสายนะคะ ตรงนี้ซึ่งตัวเก่าของเราไม่มีนะคะนี่เดี๋ยวจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ซึ่งตัวใหม่เนี่ยจะมีเส้นสายแบบนี้ ตัวเก่าจะเป็นเรียบๆแบนๆไปเลยนะคะ แล้วยังไม่หมดนะคะ วันนี้จะไปแบบฟันจุดต่อจุดเลยนะคะ ในเรื่องของโลโก้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ ปรับโฉมมาให้ ดูตัวใหม่จะมีความไซส์ดูเล็กลงนะคะ ซึ่งให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น เพราะครั้งนี้เราต้องการตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของความหรูหราเป็นพิเศษค่ะทุกคน เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถกันค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ เอกลักษณ์หนึ่งที่เห็นได้ชัดเลย คือความ RS นะคะ จะมีในทุกจุดเลยนี่เลยนะคะ เป็นชุดแต่งของเขาก็คือ คุณจะมองด้านหน้า ด้านข้าง หรือคุณจะมองด้านหลัง ก็จะเห็น RS ในทุกมุมเลยนะคะ เก็บรายละเอียดสุดๆค่ะ และในเรื่องของชุดแต่งด้านข้างก็ยังมีในเรื่องของคิ้วล้อมาให้นะคะ นี่เป็นคิ้วล้อแบบนี้สีดำนะคะ ซึ่งรถคันนี้เป็นสีขาวเนาะก็จะดำตัดขาวได้สวยมากยิ่งขึ้นเนาะ ต่อมาค่ะทุกคนไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะล้อลายใหม่ค่ะทุกคนล้อตัวนี้เป็นล้อ 5 ก้านดีไซน์ใหม่ ซึ่งเป็นการฉีกกฎในทุกแพลตฟอร์ม ในทุกความแพลตฟอร์มของความอีซูซุเลย เพราะเราไม่เคยทำลักษณะเป็นดีไซน์แบบนี้เลย ซึ่งนี้บอกเลยว่าสวย ซึ่งตัวนี้ค่ะยาง 265 50 R20 I ก็คือล้อขอบ 20 เองค่ะทุกคน ก็ทำให้รถคันนี้นะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะในส่วนของกระจกด้านข้างผู้ขับขี่นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็จะเป็น gloss black สีดำแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเส้นสายไฟ LED ตรงนี้มาให้ และพิเศษตั้งแต่กว่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนน่าจะพอทราบแล้ว ตรงนี้ก็จะมีกล้องมองรอบคันนะคะ 360 องศานะคะมีมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันว่าจะชัดแค่ไหนแล้วก็สวยแค่ไหนเราไปชมกันอีกทีนะคะ ซึ่งมาค่ะต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูปเรียวนะคะ สีดำนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ และพิเศษกว่านั้นคือชุดแต่งของเรารุ่นนี้ RS นะคะ คุณไม่ต้องไป wrap รถด้านหลังให้เสียเวลาแล้ว เพราะว่าตรงนี้ด้านบนน่ะเรา wrap รถเป็นสีดำมาให้แล้ว ในทุกรุ่นของ RS นะคะ ทุกคนจะ wrap เป็นสีดำให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีดำหรือสีขาวคือ wrap ให้หมดแล้วนะคะ ในส่วนของ นี่นะคะ กระจกนะคะ ขอบกระจกเนี่ยก็จะเดินเส้นด้วยสีดำ gloss black แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวบันไดด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นสีดำ gloss black เหมือนกันค่ะทุกคน ด้านท้ายตัวรถนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะก็คือเป็นเอกลักษณ์ใหม่ที่จูนพูดถึงนะคะ ในเรื่องของไฟนะคะ ไฟเป็นเอกลักษณ์ใหม่ของเราเลย ก็คือเป็นเดินเส้นเป็นเส้นสายเดียวกันแบบนี้นะคะ ซึ่งความตัว RS นะคะกรอบนะคะของตัวไฟเนี่ยจะออกแบบลมควันดำๆนิดนึงนะคะ ทุกคนทำให้รถคันนี้ดูแบบ แต่งแบบสวยขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะจะแตกต่างกับตัว Ultimate นะคะ ทุกคนและในเรื่องของนี่ค่ะด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น gloss black สีดำตรงนี้ทำให้รถคันนี้ดูสวยมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ไฟเบรกนะคะ ใหญ่มากนะคะมีมาให้เลย นะคะและพูดถึงในเรื่องของด้านท้ายตัวรถนะคะ ทุกคน โลโก้นะคะ Mu-X นะคะ จะเป็นลมควันดำๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ ทุกคน และเซ็นเซอร์ step sensor ที่ฝาท้ายกระโปรงหลังก็ยังคงมีให้นะคะกันชนด้านท้ายนะคะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ เล่นสายแบบดำ gloss black ตัดกับสีตัวรถนะคะทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น และที่จุนบอกจะมองมุมไหนก็คือเป็น RS นะคะ ก็คือนี่เลย ด้านนี้นะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ จะมีสัญลักษณ์ RS นะคะ พร้อมสี lime green สีเขียวนะคะ ซึ่งโลโก้เนี่ยจะเป็นดำๆแบบสวยๆนะคะ ในเรื่องของกรอบป้ายนะคะ ขยายมาให้ใหญ่มากขึ้นนะคะสำหรับสายแต่งบางคนเขาใช้กรอบป้ายยาวๆนะคะคันนี้จัดให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง step sensor นะคะ ซึ่งมีตั้งแต่ในรุ่นโฉมที่แล้วนะคะ กับโฉมนี้ยังคงทำงานได้เหมือนเดิมไหมเดี๋ยวเรามา test กัน ในขณะที่กุญแจอยู่ที่ตัวเราแบบนี้นะคะ รถล็อกอยู่นะคะ เราเดินให้ได้ step นะคะ มันจะดังหนึ่งติดนะคะแล้วเราก็ถอยหลัง นะคะ ฝากระโปรงก็จะทำงานแบบนี้เลยคือจูนไม่ได้กดอะไรเลยนะคะทุกคนอันนี้แค่สาธิตว่ากุญแจอยู่ที่ตัวนะคะแบบนี้เนาะ ก็จะคือทำงานได้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่ะฝากระโปรงนะคะก็คือจะสามารถพับนะคะราบสนิทไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่สายแบบรถครอบครัวต้องการขนสัมภาระได้เยอะๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์เลยและไม่กินพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งถ้าเราจะปิดนะคะก็ปิดได้หลายวิธีจะเดินเข้าไปปิดระยะเดิมหรือคุณจะปิดที่ปุ่มด้านบนนี้ก็ได้ นะคะนี่ปุ่มด้านบนนี้จูนก็ปิดง่ายๆเลย การทำงานก็คือง่ายๆค่ะทุกคนเป็นระบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป รีวิวกันต่อที่ภายในตัวรถกันค่ะว่าโฉมใหม่ตัว RS ตัวนี้สวยแค่ไหนจูนกระซิบบอกเลยว่าสวยมากๆจริงๆค่ะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจูนก็อยู่ในภายในรถ RS รุ่นนี้แล้วนะคะตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะทุกคนราคา 1,771,000 ค่ะตรงนี้นะคะก็คือภายในเนี่ยคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะคือเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะสีดำนะคะแล้วก็เดินเส้นสายนะคะด้วยสีเขียวรามกินแบบนี้นะคะก็คือดีไซน์เนี่ยจะสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นคอนโซลใหม่นะคะซึ่งเดี๋ยวจูนจะลองสตาร์ทรถนะคะให้ดู เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะคะกล้อง360องศากันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเมื่อเราสตาร์ทรถแล้วนะคะเราก็กดนี่เลยค่ะทุกคนปุ่มวิวนะคะ นี่ปุ่มวิวตรงนี้นะคะ ปึ๊บนี่ กล้อง360องศานะคะก็จะทำงานแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเห็นเลยว่าด้านข้างตัวรถโดยรอบตัวรถทั้งหมดเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะคะโดยรอบนะคะระบบนะคะก็จะตรวจสอบว่ามีอะไรบ้างเราสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้นะคะกดที่ปุ่ม อยากดูมุมไหนมุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ หรือมุมด้านบนนะคะด้านล่างก็คือมีให้ซึ่งความพิเศษนะคะของตัว RS ของเรานะคะก็คือสามารถเห็นระยะใต้ท้องรถได้ด้วยนะคะทุกคนซึ่งนี้เป็นฟังก์ชันใหม่นะคะที่มีมาให้นะคะซึ่งถ้าเราพร้อมแล้วดูแล้วว่าไม่มีอะไรแน่นอนรถไม่มีอะไรกีดขวางแน่นอนก็กด off ที่ปุ่มนะคะแล้วก็เริ่มขับขี่ทำงานได้เลยนะคะทุกคนซึ่งนี้เป็นระบบมาใหม่ที่เราใส่ใจแล้วก็เล็งเห็นตรงนี้มาให้นะคะและในส่วนต่อไปนะคะแอร์ก็ยังคงเป็นแอร์ Dual Zone มาให้แบบนี้นะคะทุกคน แอร์ก็เป็น Dual Zone มาให้นะคะปรับซ้ายขวาอิสระได้อย่างเหมือนเดิมนะคะและเกียร์นะคะนี่ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ6 speed นะคะทุกคนการดีไซน์ของเขาเห็นไหมคะเส้นทุกอย่างเนี่ยเป็นเส้นสีเขียวแบบนี้มาหมดเลยนะคะทุกคนในเรื่องของเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะพร้อม auto brake hold นะคะมีมาให้นะคะและตัวนี้ที่จุนบอกนะคะขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยต้องเริ่มที่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะคะก็คือจะต้องเป็นตัว RS เท่านั้นเมื่อก่อนมีตัว Ultimate ก็จะมีให้นะคะตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะต้องตัวนี้เท่านั้นเลยตัวเคลื่อน4ล้อต้องเป็นตัว RS เท่านั้นนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะมีระบบฟังก์ชันนะคะมีมาให้หมดเลยนะคะ Stop and Go ทุกอย่างมีมาให้นะคะเป็น Push Start เนาะในส่วนของพวงมาลัยนะคะทุกคนตัวนี้พวงมาลัยเนี่ย เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการพวงมาลัยไฟฟ้าต้องเริ่มต้นที่ตัว RS เท่านั้นนะคะทุกคน ในส่วนของหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่มากทุกคน เป็นหน้าจอ MID ขนาด 7 นิ้วนะคะ ตัวนี้ใหญ่มากๆบ่งบอกสถานะการทำงานของรถทุกๆอย่างเลยนะคะ นอกเหนือจากจอที่จูนพูดไปว่าใหญ่แค่ไหนนะคะ ในเรื่องของคอนโซลนะคะ ซึ่ง Ambient Light เห็นไหมคะทุกคน จะเริ่มต้นตั้งแต่ที่ตัวคอนโซลด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็รอบคันเลยค่ะทุกคนที่ตามจุดแผงประตูต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นรถคันนี้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะคะ คือ ADAS ค่ะทุกคน เป็น ADAS ของเราในจากเดิมมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนี้เรามีเพิ่มขึ้นมาให้อีก 5 จุดนะคะ ซึ่งเป็น 5 ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ 1นะคะ ADAS ของเราเนี่ยจะมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะคะ และ2นะคะระบบช่วยควบคุมรถนะคะ ให้ทิศทางของรถเนี่ยติดตามคันหน้านะคะ และ3นะคะระบบดึงพวงมาลัยกลับเมื่อมีรถขนาดเปลี่ยนเลนนะคะ ข้อ 4 ค่ะทุกคนดึงพวงมาลัยกลับเมื่อเบี่ยงออกนอกเลนนะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ เป็นเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ เมื่อมีรถวิ่งผ่านขณะถอยหลัง ซึ่งบางทีเนี่ยเวลาเราถอยหลังเนี่ยเราจะไม่เห็นนะคะ ตรงนี้ก็คือฟังก์ชันเนี่ยเป็นความปลอดภัยนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ มีมาให้แล้วค่ะทุกคนค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะอีซูซุเรายังเล็งเห็นถึงตรงนี้อยู่ก็คือมีด้ามจับด้านขึ้นให้นะคะสำหรับคนแก่หรือเด็กเล็กนะคะ คือขึ้นง่ายนะคะเดี๋ยวจูนจะสาธิตให้ดูนะคะ ซึ่งนี่เลยนะคะเราขึ้นง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งหลังจากที่จูนได้นั่งแล้วเนี่ยจูนก็บอกได้เลยว่ามันนั่งสบายจริงๆค่ะทุกคน เบาะนิ่มนั่งสบายแล้วก็ด้านบนหัวเนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งอยากจะบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆสำหรับใครนะคะที่ต้องการรถครอบครัวนะคะ ซึ่งคันนี้จูนเชียร์สุดๆเลยนะคะ ตัว RS คันนี้สวยมากจริงๆนะคะ แล้วเบาะนิ่มนั่งสบาย สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะคะของตัว Mu-X นะคะรุ่นนี้คือตรงนี้ค่ะทุกคน คือเมื่อก่อนเราจะมีปลั๊กไฟนะคะ 220 โวลต์นะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนตัดออกไปให้นะคะ แต่ว่าเรามีตรงนี้มาให้ค่ะ จุดชาร์จไฟนะคะ เป็นสายไฟแบบชาร์จโทรศัพท์นะคะ เป็น Type C แล้วนะคะ ทุกคน เพราะระบบโทรศัพท์ทุกวันนี้ก็แทบจะเปลี่ยนเป็น Type C หมดแล้วเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ ทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากมาสัมผัสความสบายแบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามหาจูนได้เลยค่ะที่เบอร์ 0951935359 ค่ะ ลองมา test drive ดูนะ โชว์รูมของจูนอยู่ที่อีซูซุพระนครสาขาปทุมธานีค่ะทุกคน ใครที่อยู่บริเวณนี้ใกล้เคียงอยากมาจับจองมาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือว่ามา test drive นะ ก็ติดตามนะแล้วก็โทรหาจูนได้เลย หรือติดตามจูนทุกๆช่องทางเลยทุกๆช่องทางของจูนเป็นชื่อเดียวเลยจูนอีซูซุปทุมธานีนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่หน้ารถกันดีกว่าค่ะทุกคน สำหรับ MU-X รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ddi นะคะ เป็นดีเซลนะคะ เครื่องยนต์กำลังอยู่ที่ 190 แรงม้านะคะ แล้วก็ 450 แรงบิดนิวตันเมตรนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะตอบสนองมากๆเลย และอีกอย่างรุ่นนี้นะคะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการตอบโจทย์จุกๆเลย ก็คือน้อง RS คันนี้รุ่นท็อปสุดนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,771,000 บาทนะคะ โปรดาวเริ่มต้นนะคะ ใช้เงินดาวน์ที่ 130,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน และใครที่มีครอบครัวใช้อีซูซุนะคะ เป็นสุขทุกตระกูลเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะคะนำสำเนามาแนบได้รถเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะทุกคน และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการดาวน์แบบว่าเยอะแล้วก็ผ่อนสบายที่สำคัญดอกเบี้ยถูกนะคะ มีดอกเบี้ยต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 1.39%เท่านั้นค่ะทุกคน และสำหรับใครนะคะที่อยากมาสัมผัสความรู้สึกดีๆแบบนี้นะคะ พร้อมบริการที่จุใจประทับใจจากจูนนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าทักจูนตามช่องทางต่างๆ ได้เลยนะคะ พร้อมบริการให้ลูกค้าอยู่นะคะ แล้วก็ MU-X คันนี้ตอบโจทย์จริงๆค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของได้ก่อนใครนะคะ รีบโทรหาจูนได้เลยนะคะ ทุกคนจองง่ายๆเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นโอนจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นนะคะจูนมีทีมงานไฟแนนซ์นะคะ ไปทำสัญญาให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านเลยค่ะทุกคน ในเรื่องของการส่งมอบรถนะคะ จะมารับรถเองที่โชว์รูมหรือให้จัดส่งมอบรถที่บ้านนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้ค่ะทุกคน สัญญาไฟแนนซ์ช่วงนี้นะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสจริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากมาทดสอบมาลองเป็นครอบครัวอีซูซุเหมือนกับเรานะคะ ก็อย่าลืมทักมาสอบถามพูดคุยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย